ลูกพี่ตาอะไรครับผมเห็นนั่งก้มๆเงยๆอยู่อะครับ
ตายาง
ติดตายางโอ้โหแล้วพี่ไปเอาปันมาจากไหนครับตายางเนี่ยผมว่าต้องเป็นปันดีแน่เลย
ไปขอยมาไปขอยมา
เฮ้ยลูกพี่อย่างนี้มันผิดนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ นะเป็นไงบ้างครับ นะจากคลิปก่อนนะที่ผมพูด บอกว่าเดี๋ยวระวังยางปลอมนะฮะ แต่จริงๆแล้วนะมีท่านหนึ่งถามผมมานะฮะจากคลิป ก่อนหน้าโน้นนะที่ ชื่อคลิปรู้สึกว่าจะเป็นคนปลูกยางใหม่ให้ระวังยางปลอมนะฮะที่ผมพูด วันนี้นะเมื่อมีท่านหนึ่งถามมานะบอกว่า ถามว่า ปลอมยังไงนะครับ นะเอาเป็นว่าวันนี้เรามา เรียบเรียง สมัยนะอีกสักคลิปนะเพื่อทำความเข้าใจนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอเล่าประสบการณ์นะ ที่ผมเคยเจอมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะกิ่งตา ที่ผมเคยเรียกอยู่ประจำนะในคลิปหลายๆคลิปแล้ว ที่ผมพูดกิ่งข่อยกิ่งข่อยกิ่งข่อยนะผมจะพูดอยู่ประจำว่ากิ่งข่อยนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจแหละนะโดยเฉพาะคนที่เคยติดตายางนะ เอาละครับผมจะเล่าประสบการณ์นะ สักนิดนึงนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันก็แล้วกันนะครับ เมื่อครั้งอดีตครับเคยทำกล้ายางขายกับญาตินะครับ อยู่พักหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงนั้นน่ะ สักประมาณปีพ.ศ. 40 กว่าๆหรือยังไงนะ2540 กว่า 40 กว่าแล้วนะฮะ ซึ่งช่วงนั้นนะไม่รู้ใครเป็นรัฐบาลครับโว้ย <laughs> นะเอาไม่เอาการเมือง
โอเค
คือ มันเป็นช่วง เปลี่ยนผันอะไรหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องยางเนี่ยครับนะ มันมีอยู่ว่า ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่นะตายางอ่ะ หายากมากครับนะ พูดบอกขาดแคลนได้เลยแหละนะมันเป็นช่วงขาดแคลนนะครับ เพราะว่า แหล่งผลิตตายางนะครับแหล่งผลิตตายางพันธุ์ดีๆนะมันหายากนะไม่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้มันมีของเอกชนบ้างมีของคือชาวบ้านที่มีความรู้นะเขาก็สามารถจะไปทำพัฒนาตายางเองได้นะครับ นะอย่างเช่น สายพันธุ์ KT311 มันของโกคำนะโกคำ อันนั้นแกพัฒนาของแกเองเลยนะครับคือแกมีสูตร มีเคล็ดลับอะไรของแกนะครับ นั่นแหละครับมันก็ต้องใช้สูตรใช้เคล็ดลับใช้การบำรุงทายางนะครับ ทางสมัยก่อนนะผมไปซื้อที่กองท่อมนะครับ กองท่อมส่วนใหญ่กองท่อม ซึ่งจากบ้านผมเนี่ย ประมาณเกือบหลายสิบกิโลเป็นร้อยเกือบร้อยนะเกือบร้อยแต่น่าจะไม่ถึงแหละแต่เกือบ ไปมอไซค์กันสองคนญาตินะครับ ซึ่งสมัยนั้นนะมันมีกติกาอยู่ว่านะ มอเตอร์ไซค์1คัน1บัตรประชาชนได้ตายาง45กิ่ง นะตายาง45กิ่ง ยี่ห้อละ45กิ่งนะครับ อยากได้251ก็ได้45กิ่ง600ก็45กิ่งต่อ1คนต่อ1บัตรประชาชนมอเตอร์ไซค์1คันนะ มอเตอร์ไซค์1คัน1บัตรประชาชนนะ ได้อย่างละ45กิ่งนะครับ รถยนต์ก็ได้75กิ่งต่อรถยนต์1คัน นะ1บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ เผลอๆบางทีอาจจะได้ไม่ครบอีก นะหรือถ้าไปสาย <laughs> เพราะมันต้องมีการเข้าคิว ลงคิวเลยนะไปถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่นะพอถึงเวลานะ ประมาณ 7:30 นนะก็จะมีการให้ลงคิว นะครับ ลงคิวเสร็จ ก็ไปยังสถานที่สแตนบายนะที่จะ ไปเอาตายางนะครับเหมือนกับเป็นการพูดคุยของเจ้าหน้าที่กับคนที่มาเอาตายาง ที่มาซื้อนะฮะ หลังจาก สัมมนาเสร็จก็ ไปที่แปลงเราเอาอะไรอะไรเท่าไหร่นะเจ้าหน้าที่เขาก็จะตัดให้ นะฮะตามจำนวนนะครับ ซึ่งถ้าไปสาย แล้วเจ้าหน้าที่ประเมินนะก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินแต่ละช่วงนะ คือในเดือนหนึ่งก็จะมีการเปิดประมาณ3วัน นะ เราก็หาจังหวะดีๆนะพอเขาเปิดศูนย์ตัดกิ่งตาก็เราก็ไปเพราะไงครับเพราะกิ่งตายางมันต้องมีช่วงที่มันตัดไม่ได้มันอ่อนมั่งมัน ไม่สมบูรณ์บ้างอะไรบ้างนะ ก็ต้องรอจังหวะ นะบางคนไปก็ได้กลับเปล่านะไปไม่ทันเพราะว่าคิวมันเต็มนะเจ้าหน้าที่เขาประเมินแล้วคนเท่านี้ คนเท่านี้กับกิ่งตายางประมาณนี้น่าจะไม่พอ คนที่ไปสายก็ต้องกลับนะ ส่วนผมกับญาตินะลุกขึ้นตี 3นะตี 3เลยครับบึ่งมอเตอร์ไซค์ไปถึงกองต้อมไปถึงสถานีก็ ประมาณตี 5กว่าๆไปถึงคนเนี่ยเต็มหมดแล้วครับโอ้นี่คนนี่เต็มหมดแล้วครับนะ บางคนนะ มีเต็นท์เลยมีเต็นท์มานอนนะมานอนรอคิวเลย บางทีเขาอยู่ไกลนะถึงขนาดนั้น ซึ่งเป็นไงครับ ผมกับญาติก็ไปกันส่วนใหญ่เราก็จะไปเอาปัน251นะ251ช่วงนั้นมันกำลังมา251กำลังมา ช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆของ251 ไปเอา251นะครับ ก็ได้เท่าไหร่90นี่นะ เพราะ2คน ไป2คนนะคนละ45นะมอเตอร์ไซค์2คัน ได้มา90กิ่งนะ90กิ่งนะก็มันก็ได้หลายตาแหละเวลาเราเฉือนนะมันก็ได้หลายตาอยู่นะในกิ่งหนึ่งมันก็มีอยู่หลายตา บางทีเฉือน เสียซะบ้างหรือลอก ไก่ตามันไม่ติดก็ใช้ไม่ได้ หรือลอกได้เฉือนได้แล้วไปติดที่ต้นมันแล้ว มันตาย ก็อีก มันก็ต้องอยู่ในนั้นแหละ รับรองได้ไม่พอหรอกครับไม่พอในแต่ละจำนวนที่เราจะติดตานะ บางทีมันมีออเดอร์สั่งมาแล้วนะลูกค้านะสั่งมาแล้วว่าจะเอาเท่านั้น เท่านี้ เราก็ติดแล้วรอวันให้ตายางมันจะรอดหรือไม่รอดก็ต้องนับอีกนับแต่ละครั้งไปเอากิ่งตานะมันไม่พอหรอกครับนะ ได้มาไม่พอ ทีนี้เป็นไงครับ ผมว่าก็ต้องไปเอานาบอนบ้างนะสลับกันไปนะถ้าเอาจากคลองต้มไม่พอก็ต้องไปนาบอน ก็ไปเอาอีกเพราะไงครับเพราะอย่างที่บอกครับเอกชนนะมันยังไม่ค่อยมีนะเอกชนที่เขาทำกิ่งตาขายนะมันก็ยังไม่มีนะครับ หรือถ้ามีก็มัน ถ้ามันไม่มีใบเสร็จ จากศูนย์พันตายางลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยเชื่อใจไม่ค่อยนะก็เราก็ต้องแสดงใบเสร็จให้เขาดูด้วยว่าเราไปเอามาจากไหนนะ นั่นคือในอดีตนะ ความยากลำบากของการที่เอากิ่งตานะ เพราะมันไม่พอเป็นไงครับ บางเจ้านะเขาทำเยอะๆเขาทำเยอะๆ แล้วมันรับรองมันไม่พอเนี่ยมันไม่พอ แต่ผมไม่ได้กล่าวหาคนทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยว คิดว่าผมไปทุกคนต้องทำอย่างนั้นสิไม่ใช่นะไม่ใช่ นะ แต่ผมอยากจะบอกว่า เมื่อความต้องการมันเยอะ แล้วของมันไม่พอ สิ่งไหนมันเกิดขึ้นครับ <laughs> หน้าที่กิ่งขอยมาสิครับโอ้ย บอกไว้ก่อนนะฮะผมไม่ได้ว่าใครนะครับนะแต่อยากจะบอกให้รู้ว่าที่ตายางมันปลอมอ่ะ มันเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยนี้ด้วยหนึ่งเหตุปัจจัยนะฮะ เมื่อมันไม่พอ ก็ต้องไปหามาสินะฮะไป หา นะไปหากิ่งที่มัน เป็นกิ่งขอยที่ผมบอก นะฮะ ถามว่าผมอ่ะพวกผมเคยทำไหม แต่ผมบอกว่าไม่หรอก หลายคนบอกฮ่าฮ่า แค่ตัวเปล่าแค่ตัวเปล่า <laughs> ก็แล้วแต่นะอันนี้เราไปว่าใครไม่ได้นะจะเชื่อหรือไม่นะแต่ผม แค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะแต่บางทีนะผู้ประกอบการที่เขามีลูกค้าประจำนะเขาก็คงจะไม่ทำหรอก แต่มันมีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้นะคงจะไม่มีแล้วเพราะทางเลือกมันเยอะนะครับแต่เมื่อก่อนทางเลือกมันน้อย นะ ซึ่งคนที่จะทำ ของเราเนี้ย มันก็ถือว่าเป็นคน จกฉวยโอกาสอยู่แล้วนะ เป็นไงครับ เมื่อเป็นอย่างนี้นะคนที่เขา แอบห้างบ้างอะไรบ้างนะหรือ มีแนวคิด เพราะ มันสะดวกลูกยางหาที่ไหนก็ได้ลูกยาง ไปเก็บมาจากไหนก็ได้แล้วปาไปเพาะ พอมันเป็นกล้ายางขึ้นมาเรา ก็ไปเอากิ่งมา ติดตาแล้วก็พอมันแตกก็ปามาปักถุงแล้วก็ขายนะมันจะยากอะไรเนี่ย ถามว่าแล้ว กิ่งปันทายางมันสำคัญไหมมันสำคัญมากสิครับ นะ เพราะถ้าไม่สำคัญนะมันไม่มีใครไปซื้อที่ศูนย์ปันวิจัยหรอกครับ ท่านเชื่อไหม ก็หา เอาตามในสวนยางสินะ ถ้ามันไม่สำคัญนะมันสำคัญสิครับ เพราะมันหมายถึงความสมบูรณ์ของกิ่งตา ความสมบูรณ์ของกิ่งตามันก็คือความสมบูรณ์ของกล้ายางที่จะนำไปปลูก ในอนาคตนั่นแหละครับ เพราะถ้าเราไปเอากิ่งก๋อยกิ่งก๋อยที่ผมพูดถึงอยู่ มันก็จะทำให้ทายางกล้ายางกลายเป็นกล้ายางที่ กิ่งมันไม่ได้บำรุง นะกิ่งตายางไม่ได้บำรุงสายพันธุกรรมมันอาจจะเพี้ยนไปนะอาจจะเพี้ยนจากที่มันควรจะเป็น ความแข็งแรงมันก็ไม่มี นะความแข็งแรงในสายพันธุ์ในสาย DNA มันก็ไม่มีนะครับ เราเอาไปปลูก เอายางปลอมไปปลูกมันก็เติบโตปกติของมันนี่แหละเหมือนยางทั่วไปนี่แหละ แต่เป็นไงครับ แต่ DNA ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเสื่อมไปอ่ะ นึกออกไหมครับมันเสื่อมไป มันไม่หอกบ้างแหละมันไม่ทนต่อโรคบ้างเลย นะ มันตัดไปแล้วท่อน้ำยางก็หายไม่รู้มันไปไหนนะเราก็คิดว่าดินมันเสียเราคิดว่า มันถูกเชื้อโรค นะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยแต่มันก็มีเหตุผลมาจาก สายพันธุ์ยางอ่อนแอด้วยนะครับทีนี้มาดูครับ ขั้นตอนการ ไปเอากิ่งก่อย เนี่ยครับพอยางรุ่นนี้ท่านเห็นไหม ยางรุ่นนี้นะประมาณสัก2 ปี นะ2 ปี 3 ปี ท่านเห็นไหมครับว่ามัน มีกิ่งเนี่ยเยอะแยะนะ นะฮะนู่น นะ มีกิ่งเยอะแยะ นะฮะ กิ่งอย่างโน้นนะฮะ เจ้ากิ่งพวกนี้แหละครับ นะ ก็มาสอยไปสินะพอมันแก่มันสวยแล้ว ก็มาดึงมาเอาไปสินะปาไปติดเจ้ากิ่งพวกเหล่านี้ครับนะแน่นอนครับ ต้นยางอ่ะต้นของมันอาจจะสมบูรณ์นะฮะ ต้นพวกเนี้ยนะต้น มันอาจจะสมบูรณ์ แต่ มันไม่สามารถนำกิ่งของมันเนี่ย ไปติดเป็นปันกล้ายางได้นะเนื่องจากแน่นอนครับมันไม่ได้บำรุงส่วนที่เป็นกิ่งไงนึกออกไหมครับ นะถ้าเรานำไปติดมันก็กลายเป็นว่ามัน อาจจะสูญเสียความสมบูรณ์สูญเสียสายพันธุกรรมมันไปนะครับผม เป็นไงครับนะนี่แหละครับนะ คือบางคนนะ ใช้กิ่งข่อยเราเนี่ยครับนะมาติดเลยมาติดตาเลย คือก็ไม่ได้หวังว่า จะไปสนใจสายพันธุ์อะไรนะก็ติดเพื่อขายเลยนะ ก็ มันมีอยู่นะในสมัยก่อนนะ หากใครเจออย่างนี้ก็ไปเรียบร้อยครับนะ อยู่ๆยางตัดไปต้อน้ำยางหายหมดนะเลยเราไม่รู้เราคิดว่ามันเป็นเพราะเชื้อโรคเราคิดว่ามันเป็นเพราะ ดินเราไม่ดี อะไรต่างๆนานานะแต่ทำไมของคนอื่นก็ไม่เป็นไร ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ นะดินก็เหมือนของเรานี่แหละแต่ทำไมของเขาถึงมันไม่ค่อยจะเป็นอะไรนะก็ด้วยเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่านะก็ลองพิจารณาคิดดูนะครับนะ ก็นั่นแหละนะ ที่เขาบอกว่าปลอมปลอมปลอมนะก็ประมาณนี้แหละครับนะ คลิปนี้ไม่รู้ยาวเท่าไหร่อีกแล้ว แล้วก็เข้าใจ นะ หวังว่าก็คงจะเข้าใจนะยางปลอม ก็คือกิ่งข่อย นะกิ่งข่อย ลงทุนคนทำนะลงทุนน้อยไงมันเมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกเมื่อก่อนต้องไปรอ ต้องไปซื้อกิ่งตาส่วนกิ่งตานะมันสำคัญนะครับ กิ่งตาสำคัญ สายพันธุ์นะสายพันธุ์ สำคัญ DNA ของมันนะ สำคัญ ส่วนยี่ห้ออะไรอ่ะมันก็แล้วแต่ชอบคำว่ายี่ห้อในที่นี้ของผมก็คือ600 251 3001 2 ไอ3904อะไรก็ว่ากันไปนั่นคือยี่ห้อของยางนะ แต่สายพันธุ์ก็คือนี่แหละครับ สายพันธุ์ก็คือพันธุ์แท้ พันธุ์แท้ก็ได้มาจากกิ่งตาที่แท้ที่ได้บำรุง ไม่ใช่กิ่งข่อย <laughs> ไอ้นั่นนะพันธุ์ปลอมนะเนี่ยประมาณนี้ครับนะโอเคครับ หวังว่าก็คงจะเข้าใจนะ แล้วไว้พบกันใหม่นะในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ